คนดูสี่พันห้า
ฮะ
เข้ามาดูเราอะ
ครั้งแรกเนี่ยนะ
ใช่แล้วตอนนี้เรานึกว่าไลฟ์สดมันเนี่ยแอปฟ้า เราเอาผู้ชายมานั่งตักแล้วก็จับเลย จับงูมันน่ะ
เออ อ่าจับงู
จับเป้าอ่ะ
อืม
มันต้องเกงยีนไงเท่านั้นแหละ
เป็นไง
ช่องปิวไปเลย <laughs> ช่องปิวไปเลย
คลิปนี้เหมาะกับผู้ชมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เด็กๆที่อยากรับชมควรมีผู้ใหญ่แนะนำนะครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อนไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
เพราะคันต่อเขาเราก็พยายามจะแบบหายใจไม่ทั่วท้องละหายใจไม่ทั่วท้องเลยนะเรารู้ตัวเลยป่ะพอดีแบบเราก็ได้ข่าวอยู่ว่ามีอะไรนี่นะ
อืม
เราก็ตั้งจิตอธิษฐานเลยบอกถ้าได้ลูกได้ออกไปเนี่ยลูกจะเป็นคนดีจะไปดูแลแม่สามวันเท่านั้นแหละมีพระราชทานอภัยโทษจากฟ้าชาย
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระ ใช่
ในปีพศ
สองพันห้าร้อยห้าสิบก็
ที่ผ่านมาเนี่ยคือเราไม่ได้อภัยเลย
ได้ห้าลูก
อืมก็ได้มาตลอดอ่ะ
ได้ไม่เคยผิดวินัยไม่เคยโดนตีไม่เคยอะไรเลย
พอได้อภัยปล่อยนะคืออยู่มาทั้งหมดเก้าปีแล้ว
เก้าปีหกเดือนสิบวัน
อืม
ดีใจได้ออกมา
ครับ
มีเงินติดในบัญชีอยู่สองหมื่นสาม
อืม
แล้วก่อนที่จะได้ลงปล่อย
อะไรขายกับข้าวได้กำไรวันละหมื่นห้าได้มีเงินติดบุ๊กมาแค่สองหมื่นสามได้ไงอ่ะ
ตะสก เปล่าที่แรกก็มีเก้าแปดเก้าหมื่นแหละก็เบิกเบิกเลี้ยงคนในบ้านไงวันละสามร้อยสามร้อยทุกวันพอเขาเลิกขายของแล้วไงเขามาขายของเราต้องเราต้องเลี้ยงสอนเบิกเบิกเบิก
อืม อืม ครับ อืม
แล้วตรงเหลือสองหมื่นสามเราก็ขึ้นซุปเปอร์แม็กเลยไง
ครับ
เงินก็ไม่ต้องใช้มันก็อยู่ตรงนั้น
อืมก็ปล่อยคาซูเปอร์แม็กเลยเหรอหรอ
แล้วนี้เรา เลิศนะ
ฮะ
เลิศปะ
เลิศ
เลิศเลยอุ้ยลงมาตาฟ้าเลย <laughs> แล้วนี่ก็เจอลูกน้องมันปล่อยพร้อมกันให้มาสามพัน
อืม
แล้วไปเจอคนที่อยู่ทุกแม่ก็ออกด้วยเขาไม่มีตังค์ให้เขาไปพันนึง
ครับ
ออกค่ารถให้เขาสงสารเขาไงเขาไม่มีอ่ะวันนี้แล้วก็พาไปเลี้ยงนักโทษนักโทษไอ้กินข้าวตรงนั้นเขารู้จักเราไง
อืม
เราก็กลับ กลับมาอยู่กับบ้านแม่ผัวมีผัวมาแม่ผัวไปเยี่ยม
อะไรออกมานี่มีผัวเลยเหรอ
ไม่ใช่อยู่ข้างในมีผัวไงเขาก็ไปเยี่ยมอยู่
อืม อ๋อก็คือแต่ผัวเราอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในยังไม่ออกเราออกมาก่อนน้องผัวมารับ
อืม อืม แล้วแม่ผัวไม่ตกใจเหรอ
ไม่ตกใจก็ไปเยี่ยม
ไอ้ลูกเขาอยู่ข้างในเขาอยู่ดีมึงบอกเมียลูกลูกเขา
เขาก็ไปเยี่ยมเราตีคู่มาเยี่ยมไปเยี่ยมตลอดแหละแล้วก็เปิดร้านนวดอยู่บ้านค่ายแล้วก็นี่มาก็ไปบ้าน
อ๋อ
ก็ไปหาแม่ เป็นครั้งแรกที่กราบตีนแม่ในชีวิตไม่เคยกราบตีนแม่
ตั้งแต่เกิดมานะ
ตั้งแต่เกิดมากราบตีนแม่แล้วก็กอด
ไม่ไม่เจอหน้าเขากี่ปี
เก้าปีเปล่าไม่ไม่เจอก่อนนั้นเพราะเราไม่เคยไปหาแม่เลย
ก็นั่นแหละผมถึงถามไง
ประมาณรวมสิบห้าปีอ่ะ
โอ้สิบห้าปี เจอครั้งนี้คือครั้งแรก
ครั้งแรกในหัวสมองตอนนั้นน่ะกูจะได้ออกไปไหม
อืม
กูจะได้ออกไปไหม
ครับ
มันทุกข์ทรมานนะคือข้างนอกอ่ะมันมีทั้งสุขทั้งทุกข์แต่ถ้าเราเข้าไปในคุกปุ๊บมึงตัดสุขทิ้งไป
อืม
มันมีทุกข์และทรมานแค่นั้นแหละสองอย่างทุกข์และทรมาน
อืม ครับ
กับคำว่าอิสรภาพใช่ปะ
ครับ
อิสรภาพนี่สำคัญนะกักขังอ่ะมันไก่อยู่ในสุ่มแล้วอยู่ในนั้นอ่ะมันได้ออกอ่ะจะไปไหนอ่ะก็กราบตีนแม่
ก้าวแรกที่เจอหน้าแม่ก่อน แม่
เรียกแม่รอเรารู้ว่าเราจะไปเพราะเราออกมาเราโทรหาหลาน
เป็นไง ครับ
หลานก็ไปรับจากกรุงเทพ เอารถเก๋งไปรับที่ระยองแล้วก็มาแล้วก็ตีรถไปนครสวรรค์เลยยืนแม่ยืนอยู่ในบ้านอ่ะเขารู้ว่ามีรถมาใช่ป่ะ เราก็เข้าไปกราบเขา แม่ก็กอดตอบแต่ตอนนี้เขาก็บอกเออลูกลูกลูกแม่เนาะอันนี้เราตอนเช้าเราก็พาไปวัดปู่ฤาษีลิงดำเพราะเราเคยตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าถ้าลูกได้ออกไปครั้งนี้ลูกจะขอเป็นคนดีได้มีโอกาสดูแลแม่เราก็ได้ออกอ่ะ
ครับ
พอเราออกมาเราเจออยู่อย่างนั้นเราก็ลงทุนคือเราก็มีเงินอยู่ที่ว่าสองหมื่นสามแล้วเราเราก็มีปล่อยกู้อีกมีคนเอาเงินเราไปแสนนึง
อืม
ที่เราขายของกันนะเราก็มีรวมไปเสร็จแล้วแสนหกหมื่นดอกหกหมื่น
ครับ ปล่อยกู้คือลูกค้าอยู่ที่ข้างในหรือข้างนอก
ก็อยู่ข้างนอกนี่แหละ
อืม ช่วงที่เรามีโทรศัพท์อะนะ
เออ
เราก็ใช้
ใช่แสนนึงก็แสนนึงเราก็มาลงทุนทำสวนกล้วยปลูกกล้วยนะที่ที่บ้านอยู่เจ็ดไร่นี่ทำคนเดียวนะ ลงทุนนะแปดหมื่นแล้วตอนนี้พี่สาวก็บอกว่าเขาอยากจะขายเองเราขายได้หมื่นห้าเองอ่ะ
อืม
เขาก็หาเรื่องนู่นนี่นั่นเราก็ออกจากตรงนั้นแล้วก็ไปอยู่ บ้านแม่ผัวร้านนวดที่ระยอง
กลับไปอีกครั้งหนึ่ง
กลับไปอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นยังไม่มีปัญหา
ครับ
ผมมีแล้วตอนนี้เราได้ผู้ชายคือแม่ผัวเขาบอกว่าอยากให้เราแบบรอลูกชายเขาโทษยี่สิบห้าปีกูจะรอไหวไหมล่ะ นางเห็นนางก็ร้องไห้
อืมเอามาบวมที่บ้าน เอามาบวมที่บ้านแม่ผัวเลยเหรอ
เออนี่ชาวบ้านอยู่เดือนละสามพัน
อ๋อตกใจเลยนึกว่าเอามาบวมที่บ้านแม่ผัว
แต่มันเห็น มันไปหาที่ห้อง
ราสเบอร์รี่ หอม หวาน เข้มข้น เติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand
ตอนนี้เราก็คุยกับผู้ชายน้องเลยนะผู้ชายอ่ะมาอยู่ที่บ้านค่ายเป็นเกย์เกย์ลูกนี่แหละแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็มาที่บ้านแล้วทำงานทำอะไรต่ออะไรเงี้ยใช้ชีวิตเนี่ยแล้วก็มาเลี้ยงปงเลี้ยงเป็ดแล้วก็เรียนนวดอะไรต่ออะไร
อืม
เลี้ยงเป็ดสามร้อยกว่าตัว
อืม
ลงทุนไปแสนห้า
แล้วเป็นไง
ขาดทุนไปเก้าหมื่น
ขาดทุนเพราะเราหรือว่าเป็ด เอาดี
โอ้เป็ดมันไม่ขายห้าเดือนหรือเปล่ามันกินวันละสี่ร้อยห้าสิบอ่ะกินวันละลูกอ่ะหัวอาหารวันละลูกละลูกไงวันละสี่ร้อยห้าสิบไข่สี่ฟองช่วงมันผัดขนนะมันไม่ไข่
ๆอืม อืม
และเป็ดเอี้ยเนี่ยคือเสียงดังไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เป็ดนี่มันขี้ระแวง
อืม
เสียงดังไม่ได้ไม่ไข่มันไม่เชื่องนะเป็ดมันไม่เหมือนไก่นะแต่เราเลี้ยงปล่อยทุ่งอะไรเนี่ยโอเคเราได้
อ่า อืม
ปล่อยทุ่งให้กินข้าวตามนาเลี้ยงปล่อยงั้นนะแต่ถ้าเลี้ยงขังอย่าไปเลี้ยงก็ขาดทุนเป็นหนี้เป็นสินนู่นหลายเรื่องราวชีวิต
แล้วเข้ามาในโซเชียลได้ยังไงตอนไหน
ตอนนั้นก็ไลฟ์สดในแอปฟ้ามีผัวก็ไลฟ์ปกติธรรมดาแหละใช้ชีวิตครอบเลี้ยงเป็ดด้วยก็ไลฟ์สดในแอปฟ้าก็มีคนดูเยอะแยะ
อืม
เราเป็นคนเป็นตัวของเราเองเราคุยขำคุยละมกจกกระเปดใช่ป่ะแล้วตอนนี้เราก็ไม่เล่นโซเชียลเรา TikTok เราก็สมัครเข้าไปเราก็ลงคลิปผู้ชายเปิด รับผู้ชายเข้ามาในห้อง
อืม
อาทิตย์เดียวยอดวิวล้าน
แค่รับผู้ชายเข้าไปในห้องนี่นะ
ใช่คลิปรันแล้วตอนนี้เราก็กดนู่นกดนี่เราเล่นไม่เป็นน่ะ
อืม
อุ้ยไลฟ์ได้นี่ว่าเราก็กดแล้วก็ถ่ายคนดูห้าคนสิบคนพอดีมีผู้ชายมาพอดีเลย
อืม
อุ้ยครึ่งชั่วโมง คนดูสี่พันห้า
ฮะ
เข้ามาดูเราอะ
ครั้งแรกเนี่ยนะ
ใช่แล้วตอนนี้เรานึกว่าไลฟ์สดมันเนี่ยแอปฟ้าเราเอาผู้ชายมานั่งตักแล้วก็จับเลยไว้อะจับงูมันน่ะ
เออ อ่าจับงู
จับเป้าอะ
อืม
มันต้องเกงยีนไงเท่านั้นแหละ
เป็นไง
ช่องปิวไปเลย <laughs> ช่องปิวไปเลยไม่เตือนเฮียเลย
เปิดวันนั้นปีวันนั้นเลย
ใช่ครึ่งชั่วโมงก็ปิวไปเลยอะไรขนาดนั้นมันไม่เตือนเลยปกติมันเตือนนะแล้วทีนี้ก็ทำใหม่ทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเราไลฟ์ได้แล้วก็ไลฟ์ไลฟ์อุ้ยดูก่อนทำทำไปซื้อโทรศัพท์นี่ ซื้อซิมอ่ะยี่สิบสามสิบเบอร์นู่นมาสมัครสมัครนู่นนี่นั่นคนดูพันสองพันสามพันแปดพันดูแล้วก็ด่าแต่ก่อนมันไม่ได้ไลฟ์อย่างนี้นะ
อืม ครับ
มันไม่ต้องติดพื้นหลังไลฟ์แบบขี่มอเตอร์ไซค์ไลฟ์ถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายมงถ่ายหมาถ่ายแล้วคนก็หัวเราะไง
อืมอืม แต่ก่อนมันฟรีสไตล์กว่านี้นะอืมอืม
เบียตาย มันไม่ต้องโปรโมท
ผมก็รู้ว่าแสดงว่าวันนี้ที่ผมขี่ตามแม่จ้อมานี่คือยังติดสมัยเก่าอยู่ใช่ไหม
ขี่ไลฟ์ในเพจ
ไอ้ที่ไลฟ์อืมอ๋อไลฟ์เพจนึกว่าไลฟ์
นี่จะมีเพจ
TikTok รีบเรียบร้อยเลยนี่ยังบอกน้องๆเลยว่า
จะจะเหลือหรือ
บอกน้องเลยเดี๋ยวบินอีกเดี๋ยวบินอีกเดี๋ยวสร้างสร้างใหม่อีกอ๋อ
ไม่ได้ TikTok ไม่ได้
ก็เริ่มมีคนติดตามมากขึ้นมากขึ้น
คนรู้จักงานนี่ด่าไงมันมาว่าเราอะ
อืม
ที่นอนหมาหรือที่นอนคน
ในห้องอะนะ
ใช่แต่ก่อนบ้านเก่า
อืมอืมอืม
หน้ามันลิงมั่งแล้วก็บอกว่า หน้าเหมือนพ่อมั้งไง
อืม
อธิบายมันว่าเราอะ
อืม
มาบูลลี่นู่นนี่นั่นเรียกลุงบอกไอ้ชิบหายกูไม่ได้พี่พ่อมึงร้อยพ่อมึงตายก่อนแล้วว่าเกิดมาก่อน <laughs> แล้วเป็นน้องกู มึงค่อยเรียกกูลุงเราเป็นคนอย่างเงี้ย
เออ
คนเราคนเหมือนกันน่ะใช่ปะค่าความเป็นคนเท่ากันหมดแหละ
ครับ
มึงจะจนจะรวยก็คนเหมือนกันเห็นมา
อืม แล้วโลงศพมาได้ไงมันเริ่มต้นจากอะไร
ลงศพก็อีฝอยทองมันมันส่งมาให้แต่ก่อนมีขายของไงขายมีตะกร้าก็ลงมาขาย
อืม โลงศพเนี่ยนะ
ลงศพมันมี
มาไหลขายเหรอ
ป่าเราเอาตะกร้าที่เขาขายเขามีโลงอยู่เราก็เอาตะกร้าที่ขายโลงมาลงตะกร้าเรา
อืม
ไม่มีคนเตือน ยิบหายบอกมึงก็ซื้อไปก่อนที่เผื่อพ่อมึงตาย <laughs> ลงทุนแปดร้อยเนี่ยมึงบอกพี่น้องก็ได้สองพันมึงซื้อมามึงก็แอบไว้ในบ้านว่ามึงไปซื้อตลาดมาสองพันใส่พ่อมึงอะ
อืม อืม อืม
ใส่แม่มึงก็ได้ถ้าเกิดว่าพ่อแม่มึงยังไม่ตายมึงตายอยู่ในบ้านเห็นก็ลงอยู่เขาก็ได้ใส่มึงในโลงเลย
อืม อืมขายแบบเนี้ย
ก็ขายอย่างเงี้ย
มีคนซื้อไหม
ไม่มีอะ แล้วตอนนี้ฝอยทองก็ซื้อโลงสีขาวมาให้
อืม
เราก็ทำคอนเทนต์นอนอยู่ในโรงเปิดเพลงเงี้ยมันก็ขึ้นฟีดคนใกล้ของของของขวัญ
อืมครับ
ใครจะ support คุณแม่บ้างคะใครจะเลี้ยงข้าวคุณแม่ ลูกสาวแม่
อืม
บันทึกรายการโปรดเลยนะจ๊ะลูกสาวก็จะมี เอฟ ซี รวยสามสี่ร้อยคนนอนจะจะเมา
อืม ครับ
ผมทิ้งร้องเพลงอย่าเลยอย่าเลยเนี่ยเพลงเดียวได้หมื่นสองนอน
เพลงอะไรอย่าเลยเพลงอะไร
อย่าเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะ
แล้วไปร้องอะไรอีท่าไหนได้รางวัลได้ไง
ไม่ใช่ฉันก็ถือกางี้ไง
อ่ะ อ่ะยังไง
มันต้องเปิดเพลงงี้เดี๋ยว
อ่ะยืนยืนยืน
โอ้ยคนดูสี่พัน
อ่ะ
จริง
ยืนอย่างเงี้ย
ยืนอย่างเงี้ยจ้ะ <laughs> แล้วจริงๆอ่ะ อยากจะเมา
อ๋อเข้าใจแล้วผมก็นึกว่าเขา มันชอบเพราะเพลงแต่ดูแล้วมันชอบจากเนี่ยแหละที่ไม่ชอบ
ชอบเพราะความอุบาท
ใช่
ตดจะก็ได้ตังค์นะ
รอ
ขุดหลุมขี้จะก็ได้เงินหลุมละร้อย
อืม
เอาเรื่องจริงวันนั้นก็มีงานวัด
อืม
ห้องน้ำฉันก็ไม่มีตอนนั้นกำลังทำห้องน้ำฉันก็ปวดขี้ฉันก็ไลฟ์สดไปด้วยแหละฉันก็ถือกล้องเขาบอกว่า
อืม อืม ครับ
แม่ไปขุดหลุมขี้ให้ร้อยนึง
เออ
ฉันก็ไปขุดขุดอีกขี้ยังไม่สุดไง
อืม
ไปขุดอีกหลุมนึงยังไม่สุดไปขุดอีกหลุมสามหลุมมันบอกแม่ไปขุดอีกหลุมนึงฉันบอกพอแล้วกูเอาสามหลุมพอกูสุดแล้ว
แต่นี่มันคือตัวตนของเราอะนะเราอยากทำอะไรเราก็ทำไม่เดือดร้อนใครใช่ไหม
ตัวตนเราไงฉันไม่ได้เออฉันไม่ได้ทำความเดือดร้อนใคร ไม่ชอบฉันก็ไม่ต้องดูฉัน
ครับ
มาว่าฉันทำไมอ่ะใช่ป่ะมึงไม่ชอบมึงก็บล็อกกูไปจบมันมาด่าเราแต่กูก็ด่ากลับสิละรออะไรใช่ป่ะ
ครับ แต่ซึ่งตอนนั้นน่ะเราจะรู้ไหมว่ารายได้การไลฟ์สดเนี่ยเราจะได้ตังค์จะได้เลี้ยงเราได้ถึงทุกวันเนี้ย
ไม่ได้เลี้ยงหรอกทุกวันนี้ไม่ได้เก็บตังค์ไม่มีตังค์
อืม
ฉันไม่ใช้ชีวิตโดยที่ไม่เก็บเงิน
อืม
พอเก็บแล้วมันโลภไม่อยากให้ใครไง
อืม ครับ
พอเราไม่เก็บปุ๊บเราให้จริงๆจะไม่มีตังค์เลยมีศูนย์บาทตอนเช้ามาจริงๆฉันไล่แล้วฉันหลับบับดูคูปองไอ้มีของขวัญต้องพันสามน่น
อืม
ฉันหลับยังได้ของขวัญน่น
หลับยังไงหลับได้ของขวัญไม่เข้าใจ
ก็ไม่รู้ฉันก็ตั้งไลฟ์แล้วนอนหน้าโรงนี่ก็เปิดเพลงฉันก็หลับไปเลยไงเขาก็มาส่งของขวัญให้ฉันตอนฉันหลับนี่แหละฉันโกน
อืม ชอบไปตรงนอนหน้าโรงอ่ะ
เขาให้ตังค์ให้ตังค์ฉันเขาคลิปฉันหลัน
ครับครับครับ
ฉันเลี้ยงหมาเห็นคนฉันก็ให้คนเห็นหมาฉันก็ให้หมาเห็นคนแก่ฉันก็ให้ให้เด็กให้ไหนฉันให้หมดไง
ครับ
อยากกินอะไรฉันก็ให้ฉันแบ่งปันหมดไงฉันใช้ชีวิตบั้นปลายโดยการแบ่งปันไม่เก็บตังค์ฉันจะฉีกแนวเพราะที่ผ่านมาฉันใช้ชีวิตแบบไม่ไม่แหวกแนวอะนึกว่าปะมันก็ไม่มีความสุขพอใช้ชีวิตมีความสุขเว้ยโดยที่เราไม่ได้เก็บตังค์เราได้มาเราก็แบ่งปันไปเลย
อืม
ฉันได้ของขวัญวันละพันสองพัน
ครับ
ฉันเล่น TikTok ก็ได้หลายล้านแต่ฉันเป็นหนี้สองสามแสนตอนเนี้ย
อืม
ไปร้านตลาดมันช่วยฉันเหมา
อืม
ขายไม่หมดอ่ะให้ฉันไปเอาไปแจกจริงมันได้ปลาเป็นสิบโลมาให้ให้ฉันเอาไปปล่อยปลาลงปลาไหลมันเรียกแค่เลยนะแม่ค้าเอาปลาซื้อปลาไหลไปปล่อยหน่อยได้บุญเจ๊เอาไปปล่อยเออเราก็ต้องเป็นหนี้อย่างงี้ไง
ครับ
แต่เราไม่ได้ซีเรียส
อ่ะแล้วนอกจากเรื่องไลฟ์สดเก่งแล้วมาราธอนแล้วนะยังมีผมเพิ่งรู้นะแล้วตกใจมากว่าแม่จ้อเนี่ยเป็น
ทำไม
พ่อของคุณแพรรี่เหรอ
จะกานะเอาโสกว่ามากกว่าเขาเรียกเป็นแม่คุณแม่
คุณแพรรี่อะไรนะ
แพรรี่นายไพวันน่ะ
ไพวัน
ที่ขายทุเรียนโด่งดังทุกวันเนี้ย
เอาผมติดตามเขาอยู่
เหรอเราก็ชอบดูเขานึกว่าป่ะ
ครับ อืม
เขาก็ชอบดูเราเงี้ยแล้วไปมานางมานครสวรรค์
อืม
นางก็บอกแม่เดี๋ยวจะไปนครสวรรค์เราก็ไปหานางที่ร้านลูกชิ้นแล้วก็ได้เจอกันโน่นนี่นั่นเราก็ได้กัดกัน
ครับ อืม
แล้วก็มาพีเคสู้กันอะไรต่ออะไรไปกรุงเทพเราก็ได้เจอกันแต่นางน่ารักตัวจริงไม่ได้อวย
หลังหลังจากที่เข้าโซเชียลมาแล้วมีฉายาว่าอะไร
แม่จ้อมาแล้วจ้า
ไม่ใช่มากกว่านั้นอีก
คำคำที่ว่าคนติดอะไรตื่นก่อนเอาเรื่องจริงคุยกัน
ไม่ใช่
เออ
มีอีก
ขอทานออนไลน์
ขอทานออนไลน์เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเล่าหน่อยว่ามันมันจะได้เกิดแผลที่เราไลฟ์สดแล้วได้บ้านไหม
มันไม่รู้อ่ะคือขอทานออนไลน์การพีเคกันคือมันเป็นขอทานเหรอแต่คนอื่นเขามันไม่มีใครว่านะ
อืม
แต่อีจ้อพีเคใครมันว่าเราขอทานงานการไม่ทำแต่คนอื่นมันเห็นพีเคสู้กันมันก็ได้ตังค์อ่ะ
อืม ครับ
แต่เราพีเคสู้ได้เราก็แบ่งปันให้เด็กให้คนแก่ให้หมาให้หมูจริงไหมล่ะ
อ่าแล้วช่วงที่เราทำบ้านใหม่เนี่ยตอนนั้นเราไลฟ์อะไรอะมันถึงพีคถึงขนาดว่ากี่วันเองถึงได้บ้านใหม่
ยี่สิบกว่าวัน
ยี่สิบวันไลฟ์ได้ยังไงยี่สิบวันสร้างบ้านใหม่ให้ตัวเองอยู่ได้
โอ้ยมันฉันมีแอดมินตอนนั้นมันขึ้นฟีด
อืม
สี่พันห้าพันคนแล้วก็ร้องเพลง
ไลฟ์ยังไงถึงขึ้นฟีดบอกน้องๆหน่อย
ฉันก็ฉันนิ้วฉันอยู่กลางถนนฉันก็กลิ้งฉันก็กลิ้งกลางถนน
เออ
กลิ้งมันก็ขึ้นฟีดคนดูพันสองพันเขาให้ของของขวัญฉันแล้ว เอฟ ซี ที่ฉันรวยๆเขาก็ดูหมายเลขบัญชีเรานึกว่าปะเขาก็บันทึกรายการโปรดไว้
ครับ ไม่มีอยู่จริง
มีอยู่จริงที่เมื่อวานก็ได้พันนึงโน่นเขาเลี้ยงโน่จะไปไลฟ์สดนครสวรรค์น่ะ
หรอ ครับ
ให้พันนึงให้ผู้ชายมาส่งค่ะ
อืม
แล้วก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาผู้ชายมา
<laughs> ก่อนจะจบก็มาสรุปเรื่องกันหน่อยอ่าแม่จ้อผ่านอะไรมั่งก็โดนคดี
อ่าอ่ะ รับจ้างค่า
รับจ้างฆ่าตัดยกมาประหารรับสารภาพเหลือตลอดชีวิตถูกไหมฮะติดมาเนื้อๆทั้งหมดเก้าปีไปทั้งหมด
เรา ใช่ เก้า
สองเรือนจำ
ใช่
อ่าเรือนจำแรกก็เรือนจำ
พัทยา
เรือนจำที่สองคือ
ระยอง
แล้วช่วงเวลาเก้าปีนี่กว่า แม่จ้ออยู่ข้างในอ่ะแม่จ้อสูญเสียอะไรบ้าง
ขอบคุณคุกทำให้เรารู้ว่าเราอยู่กับตัวเองไงรู้จักการให้ก็อยู่ในคุกรู้จักรักแม่ก็อยู่ในคุก
อืม
แต่นี้เราออกมาเราจะต้องทำยังไงโอกาสเราต้องสร้างเองใช่ปะ
ครับ
โอกาสเนี่ยเราอย่าไปเรียกร้องให้ขอโอกาสคนนู้นคนนี้มันอยู่ที่ตัวเราจะดีจะชั่วมันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นแหละไม่เห็นใครรังเกียจเราเลย
อืม
เราก็บอกว่ากูติดคุกนะกูเป็นคนขี้คุกก็ไม่เห็นคนรังเกียจยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ
เราไม่ได้มาทำความชั่วนี่ที่ผ่านมาคือมันย้อนเวลาไม่ได้แล้วจะใช้ชีวิตบั้นปลายให้มีความสุขโดยการที่แบ่งปันการให้นี่มันมีความสุขนะ
อืม ครับ
เราต้องรักแม่ให้มากๆวิบากกรรมเยอะแต่ก่อนเนี่ยใครในละคุณพ่อแม่ชีวิตมีแต่ความอัปรีฉันอัปรีมากเหนื่อยยากทรมานแบบแทบที่จะฆ่าตัวตายนู่น
ครับ
หาเงินไม่ได้เลี้ยงผู้ชายไม่มีหนทางแล้ว ตายดีไหมเคยคิดขนาดนี้เลยนะ
ครับ
ทุกวันนี้ว่าชัดใส่ใช้ชีวิตสบายไปทุกร้อนเช้ามาฉันก็ไล่แล้วฉันก็ได้ตังค์เลยฉันก็ได้ของขวัญเนี่ย
อ่ะจากประสบการณ์ที่เล่ามาอยากจะให้แม่จ้อฝากข้อคิดให้กับน้องๆในช่องกาลครั้งหนึ่งที่ดูเราอยู่นะครับ
ก็อยากจะขอบคุณรายการกาลครั้งหนึ่งนะคะที่ได้มีโอกาสให้ได้คุณแม่ออก รายการทางช่อง ก็อยากจะฝากน้องๆลูกๆหลานๆกูที่มีชีวิตอยู่ข้างนอกใช้ชีวิตให้มีความสุขให้มีสติทำอะไรต้องคิดอันดับแรกคิดถึงพ่อแม่ ถ้ามึงเข้าไปปุ๊บเนี่ยมึงมึงจะไม่มีความสุขเลยจากประสบการณ์จริงชีวิตจริงของกูนี่แหละกูเคยพลาดกูเคยสดข้างนอกการใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่ข้างนอกดีที่สุดมันทุกข์ทรมานอยู่ในคุกอ่ะข้างนอกอ่ะมันมีทั้งสุขทั้งทุกข์แต่ถ้ามึงอยู่ในคุกปุ๊บความสุขมึงตัดทิ้งมันมีแต่ทุกข์และทรมานกับคำว่าอิสรภาพมึงเชื่อกูเลยบอกแค่นี้แหละ
เข้าไปอยู่ในเนี่ยฮะใช้ชีวิต ห้าสิบ ห้าสิบ แขวนอยู่บนเส้นด้ายนะแม่มันสามารถตุยได้นะเข้าไปเอาร่างกายเข้าไปออกมาเป็นวิญญาณเยอะแยะ
เยอะ
นะเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปไม่ว่าจะเป็นยุคคุกสมัยนี้หรือยุคสมัยใหม่นะฮะมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน
ใช่ ใช่ใช่ทุกเวลา
นะไม่ว่าจะเป็นการโดนรังแก
ใช่
การโดนบังคับ
ใช่
นะถูกไหมเนี่ยอย่างกรณีที่โดนแม่หนุ่มน้าเนี่ยเห็นไหมไปติดเล่นติดการพนัน
ใช่ ใช่
อ่าคุกเนี่ยมันมีเหลี่ยมที่จะ
ใช่ใช่
ทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถโดนได้หมดแหละ
ใช่
นะถ้าเราเข้าไปแล้วเราไม่รู้อะไรเลย
ใช่เดินหัวเก่ง
นะไม่ยอมก็ต้องยอม
ยอมไม่ต้องต้องยอมอ่ะ
จากชายก็กลายเป็นฉิงไปเลย
<laughs> ยิงไปเลย
ใช่ไหมคุกมันน่ากลัวจริงครับ
น่ากลัว
ใช่ทำอะไรก็คิดดีๆมีสติให้เยอะๆไม่ต้องเข้าไปดีที่สุดนะมาฟังเรื่องราวจากกาลครั้งหนึ่ง
ต้องคิดดี ใช่ ใช่
by โค้กซีโร่เนี่ยนะฟังเรื่องที่ดีก็เอาไว้เป็นวิทยาทานอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยไปฟังเป็นเพื่ออุทาหรณ์แล้วก็ทิ้งมันไป
ใช่ ใช่
นะฮะมันเป็นสิ่งไม่ดีมันมีแต่สูญเสียเสียแล้วก็เสีย
สูญเสียเสียเสีย
มันไม่มีอะไรเลยมันมีข้อเดียวเลยคือเสีย
มันไม่มีอะไรเลย เสียเสียอาจจะเป็นศพ
ครับแล้วก็โชคดีของแม่จ้อนั่นก็คือจากการที่สูญเสียคุณพ่อไปแล้วนะแต่ยังเหลือที่คุณแม่อยู่นะก็ยัง
ใช่เรา ดูแล
มีเวลาที่ออกมาได้เจอเขาอ่าเพราะว่าหลายๆคนที่สตอรี่ที่เขาเล่ามาเนี่ยบางคนออกมา
ใช่ เราเจอเขา ไม่เจอใครเลย
ไม่เจอใครเลย
ทุกวันนี้ทำให้แม่มีความสุข
ใช่
ทุกเวลาเราเขามีสุขเราก็มีสุขด้วย
ครับ
เราต้องทำให้เขามีความสุข
ปัจจุบันมีทำอะไรบ้างครับตอนนี้แม่
เราไปตลาดเราเจอหมาเราก็ให้หมากินเงี้ยเราก็ไลฟ์สดไปทุกเวลาไปไหนเราก็อยู่กับการไลฟ์เห็นคนแก่เราก็ให้ขนมนมเนยเรากินให้เด็กเจอเด็กเราก็ให้
อืม อืม
ทีก็ไปแจกที่โรงเรียนทีละสองพันสามพัน
ครับ
บางทีผอ.เขามาเชิญเราไปให้เป็นไลฟ์ให้ช่วยทุนการศึกษาน้องๆ
อืม
แล้วก็ช่วยแล้วก็แบ่งปันไง
อ่าในมุมที่เป็น เอฟ ซี ของแม่จ้อรู้กันอยู่แล้วนะว่าทำอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่
พอได้ตังค์มาก็จะไปช่วยเหลือ
ใช่
นะไม่ว่าด้านใดก็ด้านหนึ่งอะไรเงี้ยที่แม่จ้ออยากจะช่วยใครขอความช่วยเหลือมาก็ไปช่วย
ใช่ เราตรวจสอบ ไปช่วย
ถูกไหมฮะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
อืมในวันนี้
ไม่มีค่าตัวค่ะ
วันนี้ได้ตีแผ่ให้กับ เอฟ ซี ช่องกาลครั้งหนึ่งได้รู้นะครับว่าแม่จ้อคนนี้นี่น่ารักนะแล้วก็เป็นคนใจบุญมากทำบาปมาเยอะแล้วถ
ใช่ ใชู่
กไหมฮะ
หยุดแล้วหยุด
อืมอ่ะดังนั้นฝากช่องทางการติดตามหน่อยดีกว่าแม่
เพจแม่จ้อมาแม่จ้อมาแล้วจ้าแฟนเพจใน TikTok ก็พิมพ์คำว่าแม่จ้อมาแล้วจ้าเลยจะขึ้นแล้วก็มี เอฟ ซี เอาช่องไปลงอะไรก็มีร้อยกว่าช่องอ่ะอีกช่องไหนที่กูไลฟ์สดมันก็เข้าไปดูกันละกันแต่มึงอย่าไปว่าด่ากูนะกูด่าพ่อมึงนะกูบอกก่อนมึงไปด่ากูก่อนนะกูจะไม่มี moment ด่าคนอื่นก่อนแต่ถ้ามึงด่ากูปุ๊บกูด่ากลับจับมึงลงนรกเลยค่ะ
เอาแล้วลืมถามเลยหน้าตาสวยอย่างงี้เข้าไปอยู่ข้างในเคยเจอผีไหม
อะไรตรงไหนสวยเนี่ยโอ้โหยังกล้าพูดสวยนะเอาเรื่องจริงกูกันนี่หนังหน้าห้าสิบเจ็ดจะเข้าโรงเลยใช่ไหมทำไมแต่งเอาทาแป้งเนี่ยมันอ้นแก
ไอ้น้องๆก็ซิปมาเมื่อกี้บอกพี่จบไม่ได้ยังไม่ถามเรื่องผีเลยเจอผีไหมพี่หน้าตาแม่จ้อเนี่ย
เจอทุกวันน่ะ
เอาดี
เจอตัวเองนี่แหละ <laughs> บางทีเข้าห้องน้ำจิ๋หายเราตกตกไหนก็ตู้สะพายเห็นไหม
เออ
พอเราเดินมาผมเราฟูจิ๋หายเราก็ตกใจนึกว่าผีหลอกที่ไหนเห็นหน้าตัวเอง <laughs> ผมฟูมาเลย นึกผี แล้วก็จออีตรงป้าม่านเห็นปะเรามองไปมันเหมือนมีคนอยู่ข้างนอกอ่ะ
เออ
นึกว่าผีจะผายได้ตัวเราแหละ เราไม่มีสติไงโผล่มาแล้วผลเยี่ยวแล้วก็รีบ มันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกนอกจากตัวพวกมึงเอง
เออ อืมชอบชอบ
มึงเชื่อกูดิใช่ป่ะคิดดีทำดีมีความสุขการใช้ชีวิตมึงไม่ต้องไปคิดเยอะคิดดีทำดีมีความสุขแค่เนี้ยใช้ชีวิตไม่ต้องคิดเยอะเสียเสือกเรื่องคนอื่นเขา
อืม นี่เนี่ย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 ร่างนี้มาแล้วร่างนี้มาแล้วเนี่ยผมชอบนะว่าไงเนี่ย
มันชอบตอแหลนะไอ้พวกมนุษย์เนี่ยเนาะ
อืม
แอบแอ เนาะ
<laughs> ไม่ไม่แปลกใจหรอกว่ามียูททั้งหมดกี่ร้อยนะสี่ร้อยกว่า
สองร้อยกว่ายุทธ
สองร้อยกว่ายูท
บินไปประมาณสองร้อยแล้วเหลืออีกสิบกว่ายุทธ
ไม่ แปลกใจไหมทุกคนถ้าไม่แปลกใจก็ไม่ต้องคอมเมนต์ถ้าแปลกใจคอมเมนต์มาเดี๋ยวตอบให้เพราะอะไร <laughs> บือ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 จบจบจบขอบคุณนี่เลยดีกว่าสถานที่นะครับและอาหารมื้อดีๆอร่อยอร่อยแบบนี้นะโหวิวแบบว่ากับข้าวหลักร้อยวิวหลักล้านที่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ที่แห่งนี้เลยนะนั่นก็คือ
ไม่ใช่ ใช่ แพรนโมเลเวอร์ไซ อาหารสุดยอดอร่อยคุณแม่ confirm เลยถ้าไม่อร่อยมาด่าคุณแม่ค่ะ
อืมนะโดยเฉพาะพวกปลากดคังนะแล้วก็ปลาอะไรนะปลาน้ำเงินเนี่ยโหอร่อยเนื้อละเอียดมาก
เรื่องจริงคุยกันเออ ใช่ มันอร่อยนะ ปลาน้ำเงินปลาแดง
และนอกจากสถานที่นะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะที่มีค่าเดินทางมาหาแม่จ้อได้ในวันนี้นะนั่นก็คือ เค แอนด์ เอส เป็นไซรัปกลิ่นราสเบอร์รี่หวานหอมเข้มผสมอะไรก็อร่อยนะใครสนใจ รสชาตินะครับใครสนใจลิ้มลองนะครับทักมาได้ที่กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ทุกช่องทางหรือใครที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผมทั่วประเทศเลยนะทักมาได้เลยครับที่กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ทุกช่องทางเหมือนกันสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่จ้อนะครับขอบคุณมากครับมาเล่า story เป็นอุทาหรณ์ให้กับน้องๆในช่องได้ฟังนะครับผมเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะกด Super Thanks ให้เราด้วยนะครับจะได้มีค่าข้าวค่าเดินทางค่าที่พักกับค่าทีมงานให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ชมตลอดไปนะครับผมโอเคครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ กดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันทุกแพลตฟอร์มนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand